อย่ากล่าวเรื่องทุ่มเถียงแก่งแย่งกันแต่จงกล่าวเรื่องความพ้นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธออย่ากล่าวถ้อยคำที่ยึดถือเอาแตกต่างกันว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ท่านจักรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าสิปฏิบัติชอบ คำควรกล่าวก่อนท่านกล่าวทีหลัง คำควรกล่าวทีหลังท่านมากล่าวก่อน คำพูดของท่านจึงไม่เป็นประโยชน์ คำพูดของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ ข้อที่ท่านเคยถนัดมาแปรปรวนไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าแย้งคำพูดของท่านแหลกหมดแล้ว ท่านถูกข้าพเจ้าข่มแล้ว เพื่อให้ถอนคำพูดผิดๆนั้นเสีย หรือท่านสามารถก็จงค้านมาเถิดดังนี้ พวกเธอไม่พึงกล่าวถ้อยคำเช่นนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะการกล่าวนั้นๆไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัด ความดับความรำงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน ภิกขุทั้งหลายเมื่อพวกเธอจะกล่าวจงกล่าวว่าเช่นนี้เช่นนี้เป็นความทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และเช่นนี้เช่นนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เพราะเหตุไรจึงควรกล่าวเล่า เพราะการกล่าวนั้นๆย่อมประกอบด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด